เนื่องจากอำเภอบ้านโคกได้มีการ จัดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ด้านบนหลังคานี้นะครับหลังที่จอดรถของหลังที่ว่าการอำเภอนะครับ ซึ่งเราจะต่อท่อกับ <coughs> ชุดปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ มันจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ได้ทางที่ 1 คือใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เพื่อนำมาดูดน้ำเข้าไปถังพักกับทางที่ 2 เราถ้าหากว่าไม่มีพระแสงอาทิตย์เราสามารถใช้ไฟของทางอำเภอในการดำเนินการได้ ในรายละเอียดต่อไปจะขอให้ทางท่าน ช่างได้แนะนำการใช้โดยละเอียดต่อไปขึ้นครับ
ครับ ครั้งแรก จะเปิดตู้ control ออกมาก่อนครับเปิดตู้ control แล้วก็นี้เป็น คัทเอาท์ AC ครับ ถ้าสมมติว่า เราจะใช้เป็นกระแสเป็นของโซลาร์เซลล์นะครับ
โซลาร์เซลล์
เราครับโซลาร์เซลล์แต่ว่า ของ การไฟฟ้าเราไม่ใช้คือเรา off ไปก่อนทั้งสองตัวเราจะไม่
ครับ
on แต่ว่าเราจะ on เป็นแผงโซลาร์เซลล์ก็ยกขึ้นได้ครับครับ
อันนี้นะยกขึ้นเลยนะครับ
ยกขึ้นครับแล้วดูที่กล่องจะทำงาน
ยกขึ้นโอเค มันขึ้นว่าอะไรฮะ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นว่า
ครับ ครับอันนี้กำลังไอ up อยู่
220.4 นี่คือโวลต์เหรอฮะ
นี่คือโวลต์ครับไฟเข้ามา
โอเค
220.4 โวลต์เพราะว่าปกติถ้าเป็น AC มันก็ 220 แล้วตอนนี้ไฟฟ้าก็ผลิต พลังงานแสงอาทิตย์ก็ผลิต 220 เหมือนกันก็คือใช้ได้ค
เท่ากัน โอืเค
อใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้เลย
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทำงาน แต่ถ้า ตอนนี้เราให้แค่แผงโซลาร์เซลล์ทำงานก่อน
อย่างเดียว
อย่างเดียวแต่เราจะไม่ทางการไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นกลางคืนหรือไงเราก็จะใช้ของการไฟฟ้า
ครับผมครับ ถ้าเป็นกลางคืน
ขึ้น ครับถ้าเป็นกลางคืนก็
เราจะปรับใช้ของการไฟฟ้าต้องปรับจุดไหนบ้างครับ
ใช่ ก็จะมียก คัทเอาท์ขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนโอเค
ครับ เป็น on แล้วก็เราไปยกสวิตช์ของ AC นี่ขึ้น
โอเค
แต่ของ DC นี่เราจะเอาลงตัดไว้ก่อนแล้วเราใช้เป็นของ AC แล้วก็เราก็ดูที่กล่องมันก็จะขึ้นเป็นโวลต์ให้เรา
งั้นเดี๋ยวเราลองสลับเป็นของใช้ของไฟฟ้าดีไหมฮะเราใช้ดูก่อนลองสลับดู
การทำงาน ไฟฟ้าปุ๊บเราก็จะเอา
ดึง
สวิตช์ของ DC ลงก่อน DC
ลง
ลง
แล้วเปิดของการไฟฟ้า
แล้วก็ on ของการไฟฟ้าจากสายเมนของกองไฟฟ้าก็เราจะยกขึ้นเป็น
ครับ
off ก็เป็น on ละ
ครับ
เป็น on ละทีนี้ก็ยกสวิตช์ของ
ครับ
AC ของการไฟฟ้าขึ้น แล้ว ดูเครื่องที่กล่องครับเดี๋ยวแป๊บนึงตอนนี้กำลัง run อยู่ ขึ้นแล้วครับ150 406
200โอ้โห
306 306 แสดงว่ามาเต็มๆเลยครับตอนนี้
306 โวลต์ถือว่าเยอะนะฮะไฟสูงมากนะฮะ โอเค
มาเต็มๆปกติมันจะ220ตอนนี้
ครับ ครับ
มาถึง305 50เพราะว่าตอนนี้ปั๊มไม่ทำงานมันก็ยังไม่
โอเค
overload เท่าไหร่
โอเค
เนี่ยถ้าตอนนี้ถ้าเราจะไม่ใช้ทั้งสองปุ๊บเราก็ต้องเอาลง
กดลง
กดลงแล้วก็กด
กดลง
off ของการไฟฟ้านะครับเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นศูนย์ละ
โอเค
ทีนี้เราจะเริ่มใช้งานตอนนี้เราจะเริ่มใช้งาน
เริ่มใช้งานครับกดขึ้น
อ้าว
นี่ใช้ของทางโซลาร์เซลล์เนาะ
กด โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์เปิดแล้วเรียบร้อยนะ
เปิดแล้วตอนนี้ น้ำเต็มถังอยู่คือเราดูที่แท้งครับแท้ง
อ๋อนี่คือเต็มถังคือแท้งน้ำแท้งเต็มถัง
แท้งมันก็เขีย
เต็มถังใช่ไหมฮะโอเค
นที่แท้งเต็มถังเพราะว่าเรามีลูกลอย
โอเค ครับ
ที่ว่าจะตัด
ครับ
ระบบน้ำอยู่ทีนี้เราไปเปิดระบบน้ำดู
ครับ เปิดน้ำครับจุดนี้ไหมครับ
เดี๋ยวมาเปิดระบบน้ำที่
อันนี้คือแท้งน้ำนะที่เราได้ต่อจากที่สูบขึ้นมานะครับมาไว้ที่พักที่แท้งนี้นะครับ
ตอนนี้เราจะปิดที่แท้งไว้ก่อนครับ
แท้งนี้คือแท้งที่ดูดน้ำมาจากบ่อบาดาลใช่ไหมครับ
ตอนนี้เต็มแล้วเดี๋ยวนี้เราจะเอาน้ำออก พอน้ำออกปุ๊บเราจะปิด ของแท้งก่อนแล้วเราจะเปิดให้ไปใช้ เอาไปใช้ประโยชน์ ก็จะเอารถมาใส่นะแล้วเราก็สามารถเปิดได้
อ๋อถ้าใคร
ครับ
จะรถมาใส่ได้เลยเปิดงี้
น้ำครับครับตอนนี้เครื่องทำงานนะครับ
โอเค
แต่แท้งไม่เข้าเพราะเราบล็อกแท้งไว้ตัวนี้ เราบล็อกแท้งแต่เราเปิดน้ำมา
ครับ
เราเปิดน้ำมาใช้งานตัวนี้
ขณะนี้เรากำลังใช้น้ำจากปั๊ม
ปั๊มโซลาร์เซลล์
โดยใช้โซลาร์เซลล์นะฮะตอนนี้นะฮะ โซลาร์เซลล์ดูดจากบ่อพัก
ครับ
บาดาลขึ้นมาโดยเข้ามาออกที่จุดนี้นะครับถ้าคนไหนที่เดือดร้อนเรื่องน้ำสามารถมาใช้ได้นะครับโดยเปิดสวิตช์ตรงจุดนี้
ครับสามารถรถมาบรรทุกได้เลยตอนนี้
นะฮะ โอเค นี่คือน้ำจากบาดาลนะครับแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์
นี่จากบาดาลก็จาก โซลาร์เซลล์คือ ค่าไฟฟ้า0 บาทเลย
โอเค
ถ้าเรา
น้ำสะอาดนะครับใสมากนะฮะน้ำใสมากนะฮะน้ำใสเลยนะครับใสมากที่จะกรนะครับ
ไหลมา
ไปได้
แต่ว่าถ้าเราอันนั้นเราก็สามารถหยุดเครื่องได้เลย
ปิดวาล์วนะครับโอเค
ปิดวาล์วเครื่องก็อยู่ทำงานแล้วทีนี้เราก็เปิดแท้งไว้
นี่เราจะเปิดน้ำเพื่อให้เข้าแท้งใช่ไหมฮะ
เปิดน้ำให้เข้าแท้งไว้ก่อน
ใช่ไหมฮะ เข้าแท้งนะฮะอันนี้โอเค
เพราะว่าลูกลอยตัดน้ำมันอยู่ที่แท้ง
โอเคนะครับ
แต่ทีนี้เราจะมาเอาน้ำเข้าที่
โอเค
ว่าการอำเภอกับ บ้านพัก
ตอนนี้น้ำจากแท้งมาแล้วนะครับตอนนี้
ทีนี้จากแท้งมา
มานี่จุดนี้นะครับ
แล้วเรามาเปิดเข้าที่ปั๊ม เราก็จะเปิดที่ปั๊มแรงดัน เพื่อ จะส่ง ไปที่ ข้างบนอำเภอแล้วก็บ้านพัก แล้วเราก็มาดู วาล์วได้ก่อนว่าเราเปิดหรือยัง ตอนนี้เราจะให้เข้าทั้งอำเภอและบ้านพัก แล้วเราก็มาเปิดวาล์วตัวนี้เพื่อจะให้เข้าที่บ้านพักทั้งหมดเลย ดูวาล์วตัวนี้
เปิดนะฮะ
แต่ตัวนู้นเราก็เปิดมาแล้วมันก็พร้อมที่จะขึ้นทั้งสองทางเลย
ถ้าเปิดตรงนี้ถือว่าเราจะใช้น้ำจากบ่อแท้ง
ใช่ครับ
ดูดบ่อเนี่ยเพื่อขึ้นที่บ้านพัก
ครับ
อันนี้ไปต่อที่บ้านพัก
บ้านพัก
นี่ขึ้นที่อำเภอ
ที่ว่าการอำเภอ
โอเคนะครับลองดูครับ
แล้วเราก็มารันเครื่องได้เลยครับรันเครื่องที่
มีต่อนะ นี่เราจะมีการเปิดเพื่อจะขอใช้น้ำจากแท้งขึ้นอำเภอนะฮะเราเปิดที่ปั๊มนี่ก่อน
แต่ว่าแทงความดันนะเราจะมีตัวนี้ควบคุมเพราะว่า
ครับ
จากแรงดันน้ำที่จะส่งไปตัวนี้ควบคุมถ้า ระบบน้ำดีๆระบบน้ำที่ไม่รั่วไม่ซึมเนี่ย
ครับ
ถ้ามันตึงถ้ากลางคืนไม่มีคนใช้ปุ๊บตัวนี้จะตัดทันที จะทำงานต่อเมื่อที่ว่าเราเปิดก๊อกใช้น้ำแต่ตัวนี้เราจะเทสว่าให้น้ำไปทั้งสองข้างเลยเราจะไปดู ที่ก๊อกน้ำว่าน้ำจะแรงกว่าน้ำธรรมดาหรือว่า
โอเคเปิดจุดไหนครับจุดไหนเอ่ยลองให้กล้องไปดูด้วยครับ
ครับ มันจะมีสวิตช์
การเปิดตรงนี้
ครับ ครับจะมีเบรกเกอร์สวิตช์อยู่นี่
เบรกเกอร์นะฮะ
เบรกเกอร์สวิตช์ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าของกรมการไฟฟ้า 220ครับ
โอเค เราต้องกด
เราก็กด
on ใช่ไหมนี่ off อยู่ฮะ
ครับ off
กด on นะฮะ
ครับ on แล้วปั๊มก็จะทำงาน เราจะกินปั๊มตัดอยู่
โอเค ฮะต้องปิดนี่ก่อนหรือเปล่า ไม่ให้น้ำหมู่บ้านเข้าก่อนหรือเปล่าใช่ไหมถูกไหม
อันนี้ต้องปิดด้วยครับ
ปิดก่อนนะ
นี่ปิดวาล์ว
นี่จะปิดนะฮะนี่เป็นวาล์วนะครับเป็นวาล์วที่เราจะไม่ให้น้ำหมู่บ้านเข้าไปที่ทางหมู่บ้านนะครับ เอ้ยไม่ให้น้ำประปาหมู่บ้านเข้าไปที่น้ำของอำเภอนะฮะ
เราจะบล็อกเขาก่อน
ปิดก่อนบล็อกก๊อก จากอำเภอเราจะใช้น้ำจากทางแท้งนะฮะโดยตรงนะฮะเราดูนะฮะ เป็นการเปิดน้ำจากแท้ง โซเชียลโดยตรงนะฮะเรียบร้อยนะครับ
เครื่องการทำงาน
เมื่อเปิดปุ๊บ ปั๊ม ที่แรงดันทำงานทำให้ น้ำไหลนะฮะอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเปิด อันนี้คือจาก ของโซลาร์เซลล์จากแท้ง
คือน้ำจากโซลาร์เซลล์ จากแท้งนะฮะที่เมื่อกี้มันไหลไม่แรงเนื่องจากเราไม่ได้เปิดตรงนี้
เปิดวาล์วจากแท้ง
ไม่ได้เปิด วาล์วนี้นะครับเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
เมื่อกี้น้ำมันไหลไม่แรงเนื่องจากเราปิดตรงนี้อยู่นะครับ นี่เปิดแล้วนะฮะทำให้น้ำไหลแรงขึ้นนะฮะ นี่เนาะเมื่อกี้เราปิดอยู่เนาะ
เพราะนี่มันเป็นมาจากแท้งน้ำครับ
ครับ
พอมาจากแท้งน้ำปุ๊บพอน้ำลดปุ๊บแล้วโซลาร์เซลล์ก็จะดูดเพิ่มเรื่อยๆ
อ๋อ ตอนนี้เราใช้น้ำจากแท้งเลย
ครับ
นะครับเป็นการใช้ระบบปิด
ครับ
โดยดูดน้ำจากแท้งขึ้นมาใส่ถังพัก
ครับ ครับ
เข้ามาที่ถังแรงดัน
ครับ
ถังก็จะปล่อยดูดน้ำจากแท้งเข้าไปที่อำเภอ
ครับ ครับ
และที่บ้านพัก
ครับตอนนี้คือไม่มีการใช้น้ำแล้วตัดแล้วตอนนี้เราจะเปิดเครื่องจะทำงานต่อ
โอเค เมื่อเราปิดน้ำนะฮะ ถังแรงดันก็จะปิดทำงานไปด้วยนะครับ
ครับทำงานแล้วครับ
โอเคนะฮะอันนี้ใช้ของ
แต่วันนี้เราจะเปิดทั้งวันเลย เพราะว่าถ้าไม่มีการใช้น้ำปุ๊บมันก็จะตัด แต่ถ้ามีการ leak การรั่วมันก็ จะ
เครื่องดังแต่เวลา
ต่อเวลาแต่ตอนนี้มันน่าจะเริ่มตัดเพราะว่า ไปอุดอีไว้ห้องน้ำสองจุด อุดไว้ที่ห้องน้ำสองจุดแต่ว่าวันนี้เราให้ใช้ทั้งวัน แต่ถ้าเดี๋ยว1 ชั่วโมงผมจะมาเช็ค1 ชั่วโมงผมจะมาเช็คว่าเครื่องตัดไหมถ้าตัดก็คือใช้ของแท้งน้ำได้เลย แล้วก็ เดี๋ยวหาคนมา training สักคนนึง
ครับ
หาคน training สักคนนึงแล้วก็ดูวิดีโอก็พูดไปด้วยก็โอเค
ตอนนี้เราใช้น้ำจากแทงโซลาร์เซลล์นะครับ
ถ้ามีคนเข้าห้องน้ำหรือเปิดน้ำใส่ห้องน้ำหรือ ล้างมือเนี่ยมันก็ จะ run
ตอนนี้เราถ้าในบ้านพักเราใช้น้ำจากนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็เปิดที่ก๊อกดูได้ว่าจะแรงกว่าเดิม
อ๋อจากแท้งเรานะ
ครับ
ตอนนี้เราไม่ใช้น้ำจากหมู่บ้านนะ
ไม่ใช่เลย
เราใช้จาก
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์อย่างเดียว
ครับ จากแท้งเข้าที่ว่าการแล้วก็เข้าทั้ง
บ้านพัก
บ้านพักตอนนั้น แล้วตอนนี้ก็อุด จุดที่ว่ารั่วไหลตอนนี้ก็เริ่มทำงานได้แล้ว
ถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่ได้ไหมฮะเราจะขอให้ใช้เฉพาะอำเภออย่างเดียว
ได้
บ้านพักเราจะใช้น้ำ จากทาง บ้านเหมือนเดิมได้ไหม
ได้ครับ
เราปิดตรงไหนเอ่ย
ถ้าจะใช้น้ำอำเภออย่างเดียวปิดแค่วาล์วแค่ตัวเดียวครับ
นี่ใช่ไหมครับ
บล็อกวาล์วแค่ตัวเดียว
นี่ใช่ไหมฮะ
ครับคือวาล์ว ไปที่บ้านพัก
ปิดนะ
ปิดแค่ตัวนี้ตัวเดียว อันนี้ก็จะไม่มาแล้ว แล้วก็ให้ไปเปิดวาล์วของ
เปิดนี้เปิดตรงนี้
ไปเปิดวาล์วที่หมู่บ้าน
นี่เราเปิดฮะนี่เราเปิดวาล์วหมู่บ้านนะฮะเราจะใช้บ้านพักเราจะใช้น้ำที่หมู่บ้านนะครับ แต่ถ้าเป็นอำเภอเราจะใช้น้ำจากแท้ง
ครับ
โอเคเรียบร้อย
Pressure switch ตัวนี้มันจะกันน้ำแห้งถ้าน้ำแห้งมันก็จะหยุดแต่ให้ดูฟังก์ชันตรงนี้ว่าถ้าน้ำแห้งน้ำไม่มีในระบบ
ถ้าเกิดว่าน้ำนะฮะถ้าเกิดว่า
ตอนนี้คือไม่มีการใช้น้ำ power ติด
ครับ
แล้วก็ไม่มีการใช้น้ำเนี่ยคือสองครั้งเนี่ยมันขึ้นเลยถ้ามีการใช้น้ำปั๊ม on ปุ๊บ ถ้าเราเปิดเนี่ย ไฟของปั๊ม on จะเปิด แต่ถ้าน้ำแห้งน้ำขาดเนี่ยก็จะขึ้นเป็น
fail เหรอ นี่นะ
fail ตัวนี้มันก็จะ
น้ำแห้งใช่ไหม
ก็น้ำแห้งมันจะตัดไปก่อนพอเราเติมน้ำเสร็จแล้วก็เรามากด reset ก็จะทำงานเหมือนเดิม
ถ้าน้ำในถังแห้ง
ครับ
มันจะตัด
อัตโนมัติเลย
ถ้าเราเติมน้ำเสร็จแล้วก็มากด reset ใช้ได้เหมือนเดิม
ใช้เหมือนเดิม
โอเคโอเค
เพราะว่าตัวนี้คือมันจะกันไม่เหมือนตัวนี้ถ้าตัวนี้ ถ้าแรงดันไม่ถึงปุ๊บก็ ต้อง ปั๊มใหม่
โอเค ครับเนาะอันนี้
มีประมาณ
งั้นสรุปตอนนี้นะครับตอนนี้เราใช้น้ำจากของ โซลาร์เซลล์นะฮะโดยใช้เข้ามาที่ตัว ที่ถังและปล่อยเข้ามาที่อำเภอ นะฮะเราโดยต่อเข้าถังแรงดันเข้าใช้ที่อำเภอส่วนบ้านพักของเราเราใช้น้ำจาก หมู่บ้านเหมือนเดิม
หมู่บ้านเหมือนเดิม
นะฮะเราไม่ได้ใช้จากที่ตัวถัง
แต่ถ้า ว่าเราจะใช้สองอย่างเลยก็ได้ ตอนนี้ใช้สองอย่างเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ระบบ ตัดมันกลับคืนมาแล้วเพราะว่า
อันนี้มีคนใช้น้ำใช่ไหม
มีคนใช้น้ำแล้วข้างบน
ตอนนี้มีคนใช้น้ำนั่นที่อำเภอนะฮะก็เลยทำให้เกิดการปั๊มน้ำจากตัวถังแรงดันนะครับอันนี้เป็นการใช้น้ำคร่าวๆเนาะ
ครับ
น่าจะ ได้ละเนี่ยตัดละ
ตัดละ
แต่ไม่มีคนปิดน้ำละ
ครับ
ถือว่าเราก็ใช้ได้ตามปกติ
แต่ว่ากลางคืนปุ๊บ
ต้องเปลี่ยนสวิตช์ตรงนั้นก่อน
ต้องเปลี่ยนสวิตช์เป็นของการไฟฟ้า
อ่า
กลางคืน
ตอนคืน
ครับ
ถ้าตอนกลางคืนต้องเปลี่ยนสวิตช์นะฮะจากโซลาร์เซลล์ของการไฟฟ้าก่อน
ครับ แต่ว่ากลางคืนคงไม่ใช้น้ำมั้ง ใน
อำเภอ
สำนักงาน
ก็เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าที่ได้มอบหมายว่าต้อง
ไม่
มาสับสวิตช์ตรงนั้น
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำสองถังในคืนนึงมันมีคนใช้ไม่แห้ง ตอนเช้ามันก็จะทำงานต่อเหมือนเดิม คือว่าเอาไอ้โซลาร์เซลล์ค้างไว้นอกจากว่าฟ้าปิดจริงๆใช่ใช่
อ๋อใช่เขาดูดน้ำจากนี้มา ใช่แล้ว
ครับ
น่าจะไม่หมดถังหรอก
เพราะว่า
เพราะว่าเราเติมถังไว้แล้ว
1 ทุ่มอาจจะไม่มีคนแล้วเนาะสำนักงาน
ใช่ไหมฮะ
อ่า
พอแล้วฮะเพราะ
ครับ
ถ้าเราอำเภอใช้น้ำ
ครับ
ถังดูดขึ้นมาจากใส่ถังอัตโนมัติถ้าเต็มถังก็จะตัด
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ช่วงที่
ฟ้าปิด
ฟ้าปิด
ฟ้าปิดแล้วกลางคืน
เราก็ใช้น้ำจากถังอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นของไฟบ้านหรอกของอำเภอหรอกนะครับน่าจะเพียงพออยู่
ไม่ต้องเปลี่ยนครับ นอกจากจะว่าเราจะมีงาน มีงานมีอะไรกลางคืนเนี่ย
นะฮะ
มีงานมีอะไรกลางคืน
โอเคเข้าใจแล้ว
ก็ถ้าน้ำหมู่บ้านแห้งแล้วก็สามารถบล็อกนี่แล้วก็ใช้ของเราได้
โอเค
100% เลย
ครับ
ทั้งหมดครับ
โอเคถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นโดยการใช้น้ำโซลาร์เซลล์
ครับ
ในการดำเนินการต่อไปนะฮะนี่ก็ถือว่าเดี๋ยวฝากท่านที่รับชมวิดีโอนะฮะเดี๋ยวจะลง YouTube นะครับท่านสามารถจะเปิดชมได้นะฮะลงในคลิปของอำเภอบ้านโคกโดยที่ท่านอื่นที่มา รับงานต่อช่วงงานต่อก็สามารถติดต่อได้ที่ท่านกำนันบ้านโคก
ครับ ครับผม
ที่เป็นผู้ดำเนินการของเราในวันนี้นะครับโดยหากว่าสงสัยยังไงก็ ติดต่อท่านได้เนาะถ้ามีเหตุขัดข้อง
ครับครับครับผมก็
นะฮะวันนี้ก็
หลังบริการก็เรียกเข้ามาได้ <laughs> เรียก
ครับวันนี้นะวันนี้วันที่16
ครับ
สิงหาคม66ท่านมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับเรื่องนี้แนะนำเพิ่มเติมไหมเรื่องการใช้น้ำเรื่องการ
ครับการใช้น้ำ โซลาร์เซลล์
ครับ
เป็นพลังงานสะอาดนะครับพลังงานสะอาดแล้วก็เป็นการประหยัดเงิน
ครับ ครับ
อาจจะ0%เลย ถ้า เป็นหน้าแล้งที่ว่าน้ำเราขาดน้ำหมู่บ้านขาดนะ ถ้าสำนักงานหรือหน่วยงานหรือว่าหมู่บ้านที่จะใช้ก็ติดต่อผมได้นะครับ
บอกที่เบอร์หน่อยเบอร์โทรอะไร
ก็เบอร์โทรศัพท์ 085 829 5335 ครับ
ชื่อท่าน
ผมสาครเอฟมูล
ตำแหน่ง
สารวัตรกำนัน หมู่ 5บ้านโคกครับ
โอ้
ก็ เรียกใช้บริการได้ครับ
ครับ
และปรึกษาได้ทุก อย่างว่าระบบน้ำต่อน้ำแล้วก็ระบบเดินท่อน้ำในไร่ในสวนได้หมด <laughs> ครับผมโอเคครับ
โอเคนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ